จะเถียงกันไปทำไมครับว่า Minecraft หรือ Terraria ดีกว่ากันครับ ในเมื่อตอนนี้เรามี TerraCraft mod Minecraft ใน Terraria เดี๋ยวก่อนสิ มันต้อง mod Terraria เฮ้ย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  mod Terraria ใน Minecraft เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ย นี่มัน Minecraft หรือ Terraria TerraCraft เฮ้ย เฮ้ย เมนูเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย แล้ว <laughs> เฮ้ย โอเค เพลง2เกมไม่ซ้อนกัน ไม่ได้เปิด2เกมด้วยโอเค คิมสันก็ได้ Survival ครับ ลองมีเดียมกันแล้วกัน เชด ปล่อย โอเค โอ้ย ฮะ อ๋อไอ้ไก่ก็นึกว่าใคร สวัสดีจ้า เฮ้ยผมแม่ง น่าเสียดายนิดนึงที่อันนี้มันเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับไม่งั้นน่าจะ วุ่นวายกว่านี้แน่นอน อะไรครับมีผมคนเดียวก็ได้ตอนนี้ เชดโอ้ยกระลอก นี่นะ นี่นะ การเห็น Terraria ใน3มิติเนี่ยมันก็ แหมผมดูคลิปคนอื่นมาแล้วแหละครับแต่พอเข้ามาเองนี่ก็ คนละ feel กันเลยนะ ไหนจัด slime ดิ เจ๋งเหรอไอ้สัตว์เจ๋งเหรอ อุ้ย เจ๋งเหรอ โอเคครับ แล้ววาง สร้างบ้านกัน ไป ไอ้นี่ เอาเหรอโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย จิ้ม จิ้มจ้วงจ้วงจิ้ม ยกจิ้มจ้วงแทง ไปวางโครงบ้านกันครับ ว่าแต่โอเคโต๊ะคราฟกัน เชดโคตรเจ๋งอะ นี่ ไม่อยากพาเพื่อนมาเล่นด้วยเลยวะ แต่ว่า เขาบอกเวอร์ชันนี้ยังเล่นไม่ได้ โอเคผมตัดไม้ก่อนเนี่ย อะ เพท่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถือ what the ที่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว back อ่ะมันบอกอะไรได้บ้างวะ ก็เป็นสอนไกด์อย่างเดียวเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเองจะได้บ้านแล้วเพื่อนเอ่ย คือถ้าเป็นใน Terraria เราจะมีกำแพงบ้านใช่ไหมครับในนี้ไม่น่ามีเนาะเพราะว่า เรามีอยู่แล้ว นะ วางไม่เห็นได้เลย เฮ้ย วางไงวะ เสียงตัวอะไรอ่ะ นกเหรอ ช่างมันก่อนนะครับ อ๋อ มือเปล่าไม่ได้มือเปล่าไม่ได้ ทุบด้วยมือเปล่าไม่ได้เลยนะ นี่วางได้ยัง ยังไม่ได้ ต้องได้แล้วแหละ มันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ เชียบ มันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่าช่างมันเถอะ สร้างบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติเราจะให้ไอ้แทนเนอร์เข้ามาอยู่นี่ มานี่ดี โอเค บ้านถูกไซส์ตามที่มันกำหนดแล้วใช่ไหมครับ มานี่ดี มาเองเนี่ย limit 4097ทับคือไง แคบไปบล็อกนึงเหรอ อะไรวะ โอ้ ไอเวนี่เรื่องมาก เฮ้ย ทำร้ายกูเนี่ยไม่นะไม่นะ อยู่กันแบบเงียบสงบนะเว้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ได้อยากฆ่ากระต่ายเลยยืนขวางทางอะไร ว่ะเราเผาทรายไงวะเนี่ย ก็คงต้องไปนี่สินะ ขุดทรายแล้วก็ทำเตาเผาเฮ้ยไปดูเหมืองกันไปดูเหมืองกันทุกคน นี่เราหยุดการสร้างบ้านผมอยากเห็นเหมืองว่ะ นี่เหรอนี่ปะไม่ใช่ อันนี้ ต้นไม้ยักษ์เหรอ น่าจะใช่ตรงนู้นน่าจะเป็นเหมืองมั้งน่ะ เดี๋ยวขุดหินบางส่วนไปก่อนแล้วนะครับ เสียงขุดหินนี่ดูไม่ค่อย ฟินหัวใจเท่าไหร่เลยเนี่ย ดูเหมือนเคาะตอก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 แบบไม่ตรงจังหวะเนี่ย เสียงไม่แปลกๆวะ ไหนขอดูเหมืองดิ มีอะไรมั่งวะ โอ้ยโคตรสวยงาม โอ้ยเชี่ยมืดจัดเลยวะ มี dynamic light ไหมครับเอ้ยมี สว่างวาบ อันนี้เห็ด ขวาร้ายซ้ายดีดิ อันนี้อะไรเนี่ยเหล็กปะ ตินเฮ้ยจะวางทับทำไม เสียงขุดพวกแร่พวกหินนี่แม่ง ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ พออย่างวะเนี่ย พอก่อนเดี๋ยวได้ เฮ้ยอะไรอะ redstone เหรอ น่าจะขุดไม่ได้ นี่ก็มืดเกินไปแล้วนะไม่มีเจลแล้วด้วยอะ ไปเดี๋ยว ผมอยากรู้ว่า world size นี่มัน ใหญ่เท่าไหนวะกับการกำหนดของเกมนี้เนี่ย มาเลย โลกนี้มันกว้างสักแค่ไหนครับ เราไปต่อเติมบ้านให้ส่งให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำอะไรต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้บ้านเราก็ <coughs> เสร็จแล้วนะครับขาดแค่กระจก ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นตอนกลางคืนแล้วครับ เราจะออกสำรวจกันนิดนึงดีไหมเนี่ย <coughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเพื่อนๆ เชี่ยมาแล้วซอมบี้ เข้ามาในบ้านอยู่ได้ปะวะบ้านที่ ไม่มีเอ้ยมันเข้าไม่ได้จิ้มแม่งเลย ไอออฟชูตูโอ้ยไม่ใช่โอ้ย เชี่ยแม่ง อะไร เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งน่ากลัวว่ะเฮ้ยไอตัว ลูกกระตกลูกกระตาเนี่ย นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วจะตุยแล้วนี่หว่า เอ้ยมือเปล่าไม่ได้เลย โอ้ my god ค่ำคืนช่างอันตราย โอ้ เอาเหอะเอา ยืนนิ่งเป็น ผมว่าผมเดินเล่นเนี่ย โอ้ยข้างนี้อย่างที่นี่อย่างลึกอะ Demon Eye นี่แม่งสู้ได้ยากจัดโอ้ย อย่าโดนตอด เรามาเดินเล่นกันดีกว่าครับเพื่อนเฮ้ยท่าเดิน movement แบบ Terraria เฮ้ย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  แม่งสวนมาแบบ อย่างแนบเนียนยี่ creeper อันนี้อันนี้อันนี้โอ้โห มันฉลาดจังวะเฮ้ยเอ้ย หยุด ทอชซอมบี้ เช็ดเค ใส่หมวกด้วย โอ้ อะไรนักหนาวะ ตุ๊กตาแม่งน่ารำคาญจัดเลยโอ้ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว แต่เครียดก็ กลับไปบ้านก็ได้ครับ กลับไปใส่กำแพงบ้านก่อนก็ได้ ค่อยไปสำรวจต่อ เฮ้ย ลงไปได้ โอ้โหเชี่ยเยอะจัดเลย อีกแล้วอ่ะอุ้ย หายเอ้ย แมง ปิดบ้านแล้ว โอ้ย ไอเวน แล้วจะหลบหลบหลบไปหลบไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้โห ซอมบี้ อุ้ย พอเลยพอเลย ทำไมมันไม่ทำหาอะไรมึงเลยวะเพื่อน ฮะ ไอเวน นี่เอ้ย เอ้าเชี่ยมึงมาดิ1-1อะ โธ่1-1ไม่กล้าไอ้บ้าเอ้ย ตัวต่อตัวไม่กล้าหรอไอ้ลูกกระจอกไอ้ลูกกระตา เอาดินมาปิดกันก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราเอ้ย มึงตัวคนเดียวนะไอสัตว์ เอาหนีไม่ได้เดี๋ยวโอ้โหตีแรงยังวะ ไปหลบไปครับ โอ้ย อุ้ย เฮ้ยมันจะมีแพทเทิร์น อ้าว กระตุกอะเฮียแล้วอ่ะ มาเดี๋ยว ตอดเหรอตอดเหรอฮะ เราเหลือสักรูหนึ่งมันจะเข้าได้ไหม เชี่ย ไม่สงสัยแล้ว เราพอแค่นี้กันก่อนเนี่ยครับเดี๋ยวรอมันเช้าแล้วกันครับเราไปสำรวจกันต่อ เอาเป็นว่าดูเหมือนคอนเทนต์ตอนนี้ในเกมยังไม่มีอะไรมากครับเพราะผมลองเข้าครีเอทีฟแล้วก็ไปสร้างโลกใหม่มาก็ ตอนนี้มีบอส3ตัวที่สู้เองเพราะฉะนั้นเราไปดูไอ้บอส3ตัวนี้กันดีกว่าครับก่อนจะปิดคลิป โอ้โหโว้โว้โว้ อ๋อนาฬิกาปลุกอีกเอา เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ อ้าวติดต้นไม้แล้วมึงอะ เอาวาร์ปอีก ชิบหายแล้ว เอาดิครับ ไปกลับไปหาไอ้นี่ต่อก่อนแล้วกัน ลองสู้กับคีนบีหน่อย แต่ว่าเฮ้ย อ่ะ โอ้ยแหลก เฮ้ย มึงจุ่มใต้ดินเลยเหรอโอ้ย โอเค ไอต่อแล้วกันครับ มาดิ ไหนเอ่ย เฮ้ย ตัวนี้แม่งน่ากลัวจัด จุ่มใต้ดินไปเลย โอ้โอ้ โอ้ มาแล้วล้างสองล้างสอง อุ้ยเชี่ยมีแลบลิ้นด้วย เฮ้ย โอ้ ไว้วันหลังไอ้น้อง <coughs>